สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องลิง วี ไอ พี นะครับสมาชิก ประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากไลค์ฝากแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ สมาชิกที่เป็นสมาชิกกันอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ วันนี้นะครับลิงวีนะครับ โอ้ แอดให้ไปทั่วที่เด่นสองลงไปที่แปดนะครับสมาชิก วันนี้แอดขออัดรูดหน่อยนะครับ สมาชิกรูดอัดโซงนะครับ สมาชิก รูดอัดโซงนะครับ ก็ ผลจะมายังไงก็ลุ้นกันนะครับ ถ้าวันนี้ไม่มานะครับ ก็ ทั่วไปพรุ่งนี้นะครับทั่วไปพรุ่งนี้นะครับรับรองมาแน่นอนครับสองเพราะว่าสองเป็นเลขที่เดินดีอยู่นะครับ ถ้าสองมานะครับก็มี เก้า สอง แปด สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด สอง นะครับสมาชิกวินก็ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ห้า แปด นะครับสมาชิกวินเข้าดีนะครับ สมาชิกวินเข้าดีนะครับ ก็ขอให้สมาชิกท่านโชคดีนะครับผมขอบคุณนะครับ